ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับน้องลีโออาทิตย์จากรายการไมค์หมดหนี้ล่าสุดถอยรถไม่ป้ายแดงให้กับแม่จากน้ำพักน้ำแรงแล้วก็บอกว่ารางวัลชีวิตของเด็กที่กำลังสร้างตัวอุ้ยภูมิใจภูมิใจมันเป็นแบบใดนอปะจิละเล่นจิละเล่าสิเว้าสู่ฟังพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มเจียระนะครับ ต้องอัปเดตเรื่องราวของน้องลีโออาทิตย์เลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยต้องบอกว่าน้องลีโอนะฮะเป็นนักร้องอีกหนึ่งคนที่น่ารักเจ้าของผลงานเพลง มาไล่ล่าสุดนะฮะจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดนั่นเองนะครับผมพี่น้องเอ๋ยตอนนี้นะฮะอุ้ยออกรถไม่ป้ายแดงให้กับอีแม่แล้วว่าสันตัวแต่ก่อนสิไปฟังเรื่องราวนี้พี่น้องครับผมคือเก่าเลยกดหัวใจก่อนแล้วก็กดแชร์รวมถึงมีเรื่องราวหรือว่าประเด็นที่เกี่ยวของอยากคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นเข้ามากันแล้วกันนะครับกดติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะจ๊ะเอาละพี่น้องครับผมขอความนี้นะฮะเรื่องราวนี้ลีโออาทิตย์เป็นคนออกมาเผยแพร่เองมาบอกเองเลยนะครับบอกว่าจังสี่ครับถอยรถให้แม่ด้วยน้ำพักน้ำแรง ขอบคุณตัวเองขอบคุณคุณแม่ที่คอยดูแลและคอยผลักดันผมขอบคุณแม่ FC แม่แม่ FC ที่คอย support ผมเสมอมานะครับขอบคุณรายการไมค์หมดหนี้ขอบคุณค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีรางวัลชีวิตนี่อันนี้ให้ไหลเลยพี่น้องครับผมอุ้ยเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลยนะฮะให้ไหลคำว่ารางวัลชีวิตเลยรางวัลชีวิตของเด็กที่กำลังสร้างตัวภูมิใจที่สุด ไปใส่มาใส่คอยขับขี่ปลอดภัยเฮ่งเฮ่งรวยๆเลิกงามย่ามดีขอบคุณความขยันความอดทนอดออมของตัวเองนะครับผมพี่น้องภูมิใจอ่ะแล้วก็ดีใจน้ำนองลิโอเลยนะฮะต้องบอกกันว่าหนุ่มจิระยังไม่ได้เคยเจอน้องลิโอตัวจริงพี่น้องครับผมยังไม่เคยได้คุยยังไม่เคยได้ไปเจอกันยังไม่เคยไปดู น้องร้องเพลงหน้าเวทีแบบสดๆแต่ว่าเคยเห็นในรายการเคยเห็นจากผลงานเพลงพี่น้องครับผมบ่ว่าสิเป็นมาไล่หรือว่าผลงานเพลงคอล่า แต่ว่าพี่น้องครับตอนนี้นะฮะมากไกลแห้งออกรถให้อีแม่แล้วโอ้ยดีใจน้ำเพลินพี่น้องครับผมภาคภูมิใจแห้งนะครับหลายผู้หลายคนพี่น้องครับผมกับมาอวยพรเนาะรวมถึงแสดงความยินดีนะครับบ่ว่าสิเป็นยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะคะเก่งมากๆเลยขอให้มีงานเข้ามารัวๆขอให้มีบ้านเป็นของเจ้าของในเร็ววันเด้อลูกเด้อวัสันตัวเยี่ยมไปเลยครับลีโอ ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะจ๊ะแมนแหละพี่น้องครับผมเอาถือว่าเป็นอีก หนึ่งความภาคภูมิใจนะฮะของแม่ๆที่มีตอนน้องลีโอแล้วก็แสดงความคิดเห็นเขามาเช่นเดียวกันพี่น้องครับผมหนุ่มจิระกับอวยพ่อเนาะคอยรถคันนี้นะครับเป็นรถที่พาไปหาเงินทุกๆหม่องคอยรถคันนี้นะครับนำความสุขความสบายและที่สำคัญก็คือเดินทางไปใส่มาใส่ปลอดภัยนะครับผมเอายินดีด้วยพี่น้องครับผมกับเด็กที่มีความสามารถและก็มีความกตัญญูแบบนี้นะครับกับน้องลีโออาทิตย์จากรายการไมค์หมดหนี้นะฮะจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดพี่น้องครับผมนอกจากสนับสนุนผลงานเพลงน้องแล้วก็ฝากสนับสนุนรายการหนุ่มจิระแน่กันแล้วกันนะพี่น้องเนาะง่ายๆเลยกดติดตามช่องไว้ช่องจิระเล่นนะฮะมาสิเว้าสู่ฟังอย่างว่าคือลืม <laughs> จิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟังพี่น้องครับผมเดี๋ยวอัปเดตเรื่องราวของคนในแวดวงลูกทุ่งแล้วก็หมอลำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเมื่อนี้เป็นสีล้วนๆตอนนี้เป็นสีล้วนๆจังได๋ก็บ่รู้นะฮะไปก่อนดีกว่ากับรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระมวลๆนะพี่น้องเด้ออย่าไปซีเรียสนี่คือข่าวลูกทุ่งข่าวบันเทิงสวัสดีครับ